ทุกคนลดลงมาเลย ไม่ได้เยอะไปแล้วเนาะ โอ้ พอดี นี่ ไปเชื่อกูให้กูให้หมดเลย เดี๋ยวรอรุ่นน้ำ พันเติมแล้วก็มาปั่น ดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม สบายดีตอนแรกๆทุกคน คลิปนี้ค่อยกะขึ้นป่าหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยมาวันนี้มากับทีมงานสามคนวันนี้โอ้พันเติมเพิ่นมาแล้วได้วันนี้ได้ทุกคนเลย เอาสิโชคสิมาเลยก็ติดตามกันทุกคนมาปั่นขึ้นก่อนมาพันเติมถึง ขึ้นไปเพิ่นนะ โอ้แล่น้อยขึ้นบอก โอ้โอเคโอเคโอเคทุกคนทุกคน เดี๋ยว พันเติมเพิ่นขึ้น นำเยมหามันมีเห็นทุกคนเลย โอ้ยกายเลย หุงมึงใหญ่ <laughs> นำมันเบิ่งแล่นทุกคน พอเติมมันจะเห็นมันเรื่อยๆเลยเห็นเลยก็ ระยะทำนี้ค่อยคิดว่าคือสิ เห็นเวได้อยู่แล้วทำนี้ ขึ้นสบายอยู่บ่เฮ้ย ยากบ่ เออคือว่า ผ่านเติมก็มีแน่เจอเลย เพิ่นว่าเห็นจะมีแน่เจอค่อยเอากล้องซ่อมเมื่อเห็นคักแน่แล้วทุกคน ปัญหาคือค่อยทันได้ตั้งกล้องบาดนี้ ระยะเป็นระยะต่ำนี่ เดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องก่อนทุกคน
คือสมอยอยู่เฮ้ย คือบ่ตกซั่น โอ้ อ้าวเฮ็ดได้สิตกซั่น
ทุกคนถือเลย <laughs> นี่ เลือดลงเลย นี่ เอาคักเอาแน่เลยครับก็ไต่ข้างละ ถือว่า ถ้าเวลาเออมันตกคนเลย เอาก็ไต่ข้างเลย ใส่ขึ้นไปสองบาท โอ้ขำไปเลยวันนี้เนาะ สมอย ถือว่าเรียบร้อยนะอันแลนเนี่ย ทางเรียบร้อยนะ แต่ว่าเพชรเลยจะเอาได้อะ มันจะอุ้มมาแน่ก็ดอก ค่อยก็ฆ่ากันเลย
ยิงไล่กัน
ยับลงมาเลยทุกคน ค้างอีกเลยโอ้ย เห็ดแน่เลยท่าน เอาไหม เอาไหม ระยะประมาณสิบห้าเมตรได้ป่ะเฮ้ย ยิงเลย ชอบพี่หรือเปล่าดูดินแฮมอึด <laughs> เดี๋ยวพี่นะ เออ ฮะ ทุกคนลดลงมาเลย ไม่ได้เยอะไปแล้วเนาะ โอ้ พอดี นี่ เอา
มาหัวปีปีนี้
หมายปี มาอะไรก็ไปต่อทุกคน แล่น้อยตัวนึง ประมาณลื้น อะไร กระป๋อมก้าน้อยนึง พอได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหมายปีทุกคนเลย เอาตัวน้อยก่อนตัวใหญ่แล้วจะค่อยว่ากัน ถือว่าเป็นตัวแรก ก็จะได้ ท้าพันเติมอยู่ทำกับพุ่งนี้ก่อนทุกคน เพิ่นสิพาไปเบิ่งกูมาให้เพิ่นบอก อันที่จริงกับกูให้กกนี่ก็ค่อยเคยสอยมาแล้วดอก คือสอยในตัตปิกายนี่นะปีก้อนนั่นล่ะ ค่อยเคยสอยในปีก้อนนั่นแหละทุกคนนะผมมาให้กกที่ จะไปเบิ่งนี่ก็แต่ค่อยเลย บ่จื้อทางมันหกไปเลยได้ หกกว่าเก่าอีกพันเติมเนาะ เดี๋ยวที่ไปเบิ่งนำ กันกับพันเติม จุดมุ่งหมาย จุดพักจุดเศร้า อยู่ในนี้ โอ้มามองเนาะ แม่นกเป่าเขานี่ปะ นี่ก็กมาให้เลยทุกคน เป็นมาให้ชุกเขียว มานำทางทุกคนเลยก็ก็สอยนกเลิงตก สองแต้มกับมีท่านได้ท่ายเออ พี่น้องได้รับส้มซ้ำ พาวเนี่ยเพราะมันขำเด้ ไปเจอกูมาให้ก็ พันเติบเป็นเบาะตำแหน่งเฮ้อ ทางเก้าเขาแหละ เป็นว่าเข้าทางเก้าง่ายที่สุดเป็นว่า คอยไปเองได้อยู่ พันเติบมันจะไป เจอกูมาปางส่วนมาปั่นก็ไปอยู่กูมาปางกก ต่างหากอี เดี๋ยวรุ่นไปทำกันทุกคน สิริซอย บอลลื่นเลยนะ หกเลยทุกคน ตัวแลนหากิน หกขนาด ไม้หักไว้แต่ปีกายนี่ ยังเห็นอยู่ หกไปนี่ฟาดเฮาไปแล้วมาให้มีทุกเลย ก็ไปอยู่เลยแหละรอบนี้ ชุกแล้วทุกคนเลย จนจะจนจะมืดเลย โอ้ไก่ป่า ก็อะไรจะเข้า อะไรจะเข้า สุกเลยทุกคน นกเป่าอยู่ถึง ซอยซอยก็ไม่ถือหรอก เพราะไม่ได้ตั้งกล้อง เป็นกะ คำทุกคนเลย ไม้ก็ยังมืดเลยแต่ก็ท้าเบิ่งสิก่อน บางทีมีตัวกระเหาะเฮา นกเป่าสบินออกเลย โอ้มาช้าปวดปีทุกคน ปีกายนี่ก็เฮาเจ็ดแปดโตเลยคงเลย นี่เราก็ลุ้นไปก่อนเพราะว่ามันจะได้คำคัก ติดตามกันทุกคน มาเยอะหมดเลย ก็เริ่มจะเข้ามาเลย แต่นกเป่านะเขามันอยู่ฝั่งเนาะแน่บ่เห็น เป่า ฟ้ากระดัง ย้ายงามากะ สมอยทุกคนเออบ่มีแมงเข้าแล้วก็ออกนกเป่าออกไปละ ลมก็แห้ง เดี๋ยวก้อยก็สิได้ออกไปเซอร์ บอนพักบอนเช้าเสียก่อน ได้ยินเสียงพันเติมเพิ่นซอยแลบาทหนึ่งจากเพิ่นที่ซอยอีหยังเลย ค่อยกะเสือคือสิ เพิ่นคือสิซอยก็เหาะ เป็นอย่างต่ำนะ ยกเว้นแต่เพิ่นจะลองเบิ่งเครื่องมือเพิ่นซื่อเพราะว่าเพิ่นปะหึง ฮะ โอ้นี่ก็ยะเติบได้ เส้นทางก็ ไปออกไปทำกันเลยทุกคนมันหกเลยได้ ทางพูนไก่กระตากระตอกกระตอก ทางนี้บนไปเรื่อยๆหกเลย จนได้ข้านไปเอาเอาคักเลยก็ได้ นี่ทุกคน เส้นทางบ่ได้ง่าย กว่าจะได้เฮามา หอดที่หมายจุดหมายปลายทาง โอ้ โหงานนี่ละแปลกแน่ โอ้ยผลงานของค่อยก็ เรามาได้เนี่ย ตอนขามา หนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้มทุกคนเลย มีแต่ซ้ำนี้คอยมือนี้ ไปเชื่อกูให้กูให้หมดเลย เดี๋ยวรอลุ้นน้ำ พันเติมแล้วก็บ่ปั่น เอาไว้ก่อนตัวนี้ พันเติมฮอตพอดีมานเลย
ได้กระไนน้อยตัวนึงลูกมัน
เออ เรื่องเสียงบาทหนึ่ง
มีตาย
เออ ลูกกันใน
อืม
<laughs> เอามันไปพุ่นบ่
เออไปพุ่น
น้ำปลาไหลเนาะ
มีประมาณอะไรนี่
อีน้ำปลาไหลมันมีได้ป่าไม้ แต่ว่าเจ้าต้องได้ขึ้นกงไม้อีได้ ไม้บางก็มันบ่อหนึ่งแล้วก็จะได้เฮ็ดสองห้างอีก ห้างซอยนะ
เรื่องห้างเก่าเขาเด้อ
ห้างเก่ามีได้ห้างเก่า มืดหมดเลยห้างเก่านี่ แล้วก็บ่อนนั้นพานแดงเพิ่นเฮ็ดนั่นก็ ไม้ยาวหึ่นแหละ ตอนขึ้นตัดไม้บ่ได้เยอะขึ้นตัดประมาณไม้ซำนี้แหละ
ทำอยู่ล้มนี่ล่ะ
มีได้จะหลุมหลุมใหญ่หลุม ไปไปพุ่นแหละนี่เลยก็ล่มกันอยู่ลุม พอดีท่าบ่ปั่นอยู่หั่นเลยเนาะทีมงานเฮาก็ถือว่ามาครบกันเลยทุกคนเลย นี่บ่ปั่นก็ฮอดเลย เป็นเลิกบ่ปั่นรอบนี้
คือเก่า
คือเก้า
ประมาณคือเก่า
ตามคืด
ตามคือ
โอ้ เฮ็ดในเลิกเขาโคถือมาบ่
บ่นะ
แล้วซาดบ่มีแนวกินพันเติมในบ้านนี้
ก็แก้ว
เขาโคก็ไม่ได้ถือ นี่ผลงานโดยรวมๆรอบแรกนี่ก็ถือว่าค่อยได้แต่ รอบขึ้นมา แล้วก็พันเติมซอยเอาลูก นะกระไนตัวนึง เพิ่นว่าว่าแม่มันเพิ่นซอย เห็นจักว่าน้อยๆเพิ่นมีซอยเพิ่นบอก จักสิแต่งอยู่เขากินเลยเลยทีมงานเฮาว่ากัน แต่ตัวนี้นี่หมายปีแล้วตัวนี้นี่
หลายปีบักโลปลายแล้วก็เด้อ
<laughs> ระหว่าง เราทาปะปั่นแตงอยู่โคกินก็คอยก็มาเบิ่งก็มาปางทุกคน เห็นบ้างตัวหนึ่ง แล่นลิดไปลิดมามันได้สอยมันซ้ำ เป็นบ้างน้อยนะ บ้างน้อยบ้างเล็ด รักขนาด นี่ทุกคน ตัวเห็นกินทุกคน หลายได้นะ คืนนี้เรากิน กินหลาย บ้างก็กินเพื่อน <coughs> ก็เหาะก็กิน กินอยู่ก็เหาะก็ เดี๋ยวมื้อแรงสิมาจอบเบิ่ง บางที เห็นอมกลับเอามาเฮาอีก นี่มากินอยู่เลย หลายอยู่มันกินนะ แต่ฝนก็จะตกละ มันกินหลายอยู่เลย กลับไปเสิร์ฟเขา ทีมงานเขาก่อน กลับไปเสิร์ฟปั่น
ไปลุกเลยเนาะ
แล้วขนนกเออปั่นให้กินก็ ร้อนไฟ โอ้มันจะถึงอันปั่นเลย อืม
ทำเปล่าแล้ว
โย่ เราปั่นขี้แล่น คักลิ้น
เป็นตะมูเขากินมาป่างเลย
เออ
คนเงียบ อืมฮะ
มันตกมีผู้เฝ้าบ้านนะ กาแฟเพิ่นเอามาแต่เช้า คือตัวละพ่อ คือตัวนี้ไปกล้า ฝนตกมีอดไทยบ่
ตามได้ได้สองหางเลย เล่นสองหาง หางไม่ได้สีมันเลย ได้แล้วได้สำเนียงเอ้ย เนาะ โอ้หอนขนาด
ทำพุง มอบหน้าที่ให้บ่าวปั่น คนหมานหมานเฮ็ดกิน ก็เพิ่นมีเฮ็ดกินก็มีหมานเลยทุกคนเลย
ให้กินนี่นะ คนให้กินแซ่บไหม
คนเฮ็ดกินแซ่บ มีเว้าก็ได้ดอกว่าเฮ็ดกินแซ่บแซ่บแต่เฮ็ดกิน แต่คืนนี่
ก็เถอะของเรา
<laughs> เฮ็ดดูมันก็แซ่บแหละ
เนี่ยเฮ็ดแก้นเนี่ยอะไรขึ้นบ้านเฮ็ดกินอยู่ตรงนั้น
แต่กูว่ากูเมื่อยพัดแล้วกูเฮ็ดกิน
นั้นนั้นเมียยังคอเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนี่เขาเฮ็ดอีกแล้ว
<laughs> อย่าเฮ็ดนะ เฮ็ดกิน
มั้ง
เออ
เออนี่ก็แค่
ถ้าหานอน เครื่องมือไล่พ่นนั้นจะซอยก็เล่นเลย
ปิ้งคำล่าแล้ววะเฮ้ย
นั่นเลยก็ได้
ชิ้นหน้าแล้วแล้วจะผู้เฮ็ด
แล้วปิ้งแรง ได้ดูสุกละ
ปีละสองสามตัว ฝนตกมีเรื่องแล้ว ยังบ่มา
ไม่ใช่กรอบมัน
อืมอ่าอืมเอาแล้ว
กรอบ มีซุปอยู่นี่ซุปอยู่เนาะ
สุก เป็นเพิ่มสุก ปิงสำลามันเลยก็เอาไปเชื่อมสุก เฮ็ดเพิ่นนะเฮ็ดเข่ง
เนาะ อยู่ไม่มีสิ
ท่านนักการจักประเทศเพิ่นน่ะเบิ่ง กดสอบก่อนเฮ็ดเพิ่นพันเติม
เฮ็ดในชนิด
คดีกระป๋อง
อืม
โอ้ ถือว่าใช้ได้เนาะ
อืม
ทีมงานฮักมีผู้อยู่ละลานะ ได้บ่ปัน เป็นตาจะเป็นมาแบ่งกันแล้วบ่ จังน้อยเนาะ โอ้ ความมันนี่เสหนกเนาะ พอดีกับนั้นเลย สีมือบาปัน จัดการ คอยแลนซื้อกับนก
ขี่นั่นนี่แหละ
ได้
อะไรยัง
แล้วล่ะ เอาโซแลนพระจันทร์ไม่อิ่ม มันน้อย
สีผมแพ้เหรอวะ ฟักอะไรวะเฮ้ย กระดูกอะไรมากันเนาะ
ลูกอ่อน
อ่อน อืม
ขี่น้อย เฮ้ย ไม่ฮักเลย อืม เห็นไหม อืมครับครับครับ
แล้วก็กำลังปรุงเครื่องทุกคนเลย เกลือเป็นโนมะเผ็ด มะนาวตัวเดทาน
อืม
ต้มเพิ่น
เป็นนั้น
ต้มมากิน
อืม ยอมไปกินกาแฟอีกกิน
เออ ก็ไปหมดเลย
เนี่ยเอ้ย ไม่ลงลายเลย พักมัดใส่หูพัก
ดีที่มีมะนาวเว้ย
มันเตรียมไปแล้วมันกะแล้วคนของเรามันต้องได้กินแล้วนี่ มันเตรียมแล้ว
อืมจ้ะสุดยอดเลย เห็นด้วย เอาสักบาทด้วยกินน้ำลายเลย อืม ตักเนี่ยเลย อืมก็
แซ่บขนาด
เบ็ดเกาะหูยังมีสนเจอ ความแซ่บ
เอาจัดการ
สุดยอดสุดยอด
ตักเลยตักเลย เครื่องฮ้อนเลย
โอ้ล้ำเลยเจ้ากระแพง
มา
เดี๋ยว
อืม นกจะแล่มเลยเหรอ อันตัวใหญ่จะสีรสสีมันเนาะ
อืม
กระดูกมันต้มให้น้ำสดเออสุดยอดเลย นะยังละได้ตัวใหญ่กัน
โอเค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 
ท่านเติมมันจัดไปอีก
อาหารก็ถือว่าพร้อมเลยทุกคนเลย กอยแล่นกับ นกเหลืองมื้อนี้ เดี๋ยวเรียบร้อยมาปั่นเป็นซีมคักแล้วเป็น <coughs> ไปกินข้าวกินน้ำกันแซ่บๆไปนำกันคอยเลยกับทีมงาน สามคนมื้อนี้ นกสามตัว นี่ก็แล่นตัวหนึ่ง
เอาที่นี่เหรอวะเฮ้ย
นี่รู้ล่ะ อืมคักอะไรนี่ สุดยอดฝีมือประปันเนี่ย
แน่
ได้เท่านาคือประปันเฮ็ดอีก
หาหน้าค่อยเฮ็ดอีกนะ
การประปันไม่ได้ <laughs> มีมาเฮ็ดอีกเก้า
แล้วได้อาหารก็กินทุกคน
ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนถือว่าทีมงานครับก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อนคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน